วิธีชมแบบง่ายๆในภาษาอังกฤษนะคะ ด้วยคำว่า how นะคะ ถ้าเกิดว่า how แปลตรงตัวคือแปลว่าอย่างไรใช่ไหม แต่ถ้า how แล้วก็ตามด้วยคำ adjective นะคะว่า adjective คืออะไร คือคำคุณศัพท์ที่จะบรรยายว่าสวยหล่อหรือว่าดีงามอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือคำ adjective นะ คืออย่างคำว่า beautiful นะคะ fun cool อะไรแบบนี้นะคะ เราสามารถที่จะใส่ตามหลังคำว่า how ได้เลยนะ แล้วก็ถ้า how อยู่ข้างหน้า adjective อะไรก็แปลว่าจุดๆๆจังเลยนะคะ เช่น how beautiful สวยจังเลยนะคะ how handsome หล่อจังเลยนะคะ how easy ง่ายจังเลยนะคะแบบนี้นะคะเราสามารถที่จะใช้คำว่า how แล้วก็ตามด้วยคำ adjective ได้เลย แล้วก็ใส่เครื่องหมายอัศจรรย์ใจ <laughs> อัศเจรีเข้าไปด้วยนะคะ ซึ่งแปลว่าจุดๆๆจังเลยนะคะ สมมติว่าพูดภาษาอังกฤษ oh how easy ง่ายจังเลยนะคะ how easy ง่ายจังเลย หรือว่าอู้อันนี้น่ารักจังเลย how lovely how lovely แบบนี้เลยนะคะ how ตามด้วยคำคุณศัพท์ค่ะ